แต่ยิ้มจะเทใส่ตะกร้อเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ รสดี300 กรัมนะคะทุกคน อะไรคะ อะไรนะคะ เอาเด็กอยู่นี่ไงคะเรียกน้องสิ อ้าวโอ๊ยนึกว่า อ้าวเฮียสวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้หนูไลฟ์สอนทุกคนทำน้ำซุป อ่ะมารับของนอกหน่อยลูก รสดีไปแล้วนะ300 กรัมนะอันนี้น้ำตาลกรวดนะคะน้ำตาลกรวดก็300 กรัมเหมือนกันใส่ลงไปยิ้มจะใส่ในตะกร้อนี้นะทุกคนนี่เห็นปะ เราจะไม่เทลงไปที่ก้นเลยนะเราจะเทลงไปแบบนี้ นะคะชูรส200 กรัม เทลงไปนะคะแล้วก็เกลือ200 กรัม แต่ถ้าปกตินะจะใช้แบบนี้นะคะที่ร้านน้องจะไม่ได้รู้นะว่าใส่อะไรบ้างที่ร้านยิ้มจะมีผงซุปแบบนี้ใครที่สนใจผงซุปยิ้มนะคะเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยเสร็จแล้วนะทุกคนใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วถามว่าบางคนบางร้านคือปิดฝาเลยแต่ที่ร้านยิ้มจะไม่ปิดนะพอยิ้มใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยกระดูกอยู่ข้างล่างยิ้มจะไม่คนเลยนะคะยิ้มจะเร่งไฟเลย เร่งไฟให้แรงเลยแล้วปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะปล่อยไว้อย่างนี้เลยถามว่าน้ำซุปทำยังไงให้ใสคืออยู่ที่เราอย่าไปคนเวลา ฟองมันยังไม่ออก ทำยังไงให้ลูกค้ากินแล้วไม่คอแห้งอยู่ที่เทคนิคนี้เลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วย ใครสนใจตัว ผงซุปต่างๆนะคะ ชายเข้ามาดูที่แก๊สเจ๊ดับปะลูก ดับปะ ใครสน ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ ดับไหม ไม่ดับเร่งไฟให้เจ๊หน่อย อ่ะตอนนี้ยิ้มเร่งสุดเลยนะคะสำหรับพอเราเททุกอย่าง ตัววัตถุดิบตัวเครื่องปรุงลงไปแล้วเราจะเร่งไฟแล้วอยู่เนี้ยปล่อยมาเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน กระดูกหมูเราล้างให้สะอาดเลยนะคะตอนนี้เราสังเกตว่าน้ำมันไม่เต็มหม้อนะคะเราก็จะเติมให้มันเต็มหม้อหม้อนี้เบอร์อะไรหม้อเบอร์40นะคะ หม้อเบอร์40น้ำ40 ลิตรทุกคน นี่คือการทำน้ำซุปนะคะง่ายๆแค่นี้น้ำซุปใสทำง่ายมากๆแล้วก็ต้นทุนของน้ำซุปอ่ะ ไม่เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นอะไรพวกนี้เครื่องปรุงแค่นี้เองความอร่อยอยู่ที่ซอส เย็นตาโฟซอสต้มยำเราเวลาเราปรุงต่อชามแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวเรากินน้ำใสเนี่ยบางคนกินเปรี้ยวกินเผ็ดกินเค็มลูกค้าก็ปรุงในชามอยู่แล้ว เดี๋ยวยิ้มจะขออนุญาตปักตะกร้าซอสนะใครสนใจใครเปิดร้านนะคะแต่ว่าไม่มีสูตรน้ำซุปนะคะยังไม่มีสูตรน้ำซุปก็สามารถ สั่งชุดทดลองไปได้นะคะ มีซอสสำเร็จของยิ้มทุกตัวเลย นะคะ ซอสสำเร็จของยิ้มทุกตัวสำหรับใครที่สนใจ ตัวนี้นะคะใน TikTok นะยิ้มลงไว้นะคะ199ตอนนี้มีโปรกับ TikTok แล้วก็ส่งฟรีนะทุกคน ตัวนี้คือผงซุปสำเร็จของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ของยิ้มนะคะ หลายๆคนบอกว่าน้องยิ้มพี่อะทำน้ำซุปแค่20 ลิตรเองไม่ได้ทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ก็แบ่งตัวเครื่องปรุงแค่ครึ่งเดียวนะคะไม่ต้องแบ่งเยอะนะตัวนี้คือตัวผงซุปสำเร็จของที่ร้านยิ้มค่ะตอนนี้เรารอก่อน รอตัว ฟองมันขึ้นมาเราไม่คนเลยนะของยิ้มจะไม่คนเลยเครื่องปรุงเวลายิ้มเทยิ้มจะเทลงนี้ นี่ละลายหมดแล้วนะทำไมถึงต้องเทลงตะกร้อนี้มันจะได้ไม่ไปไหม้ข้างล่างนะข้างล่างมันคือแก๊สทุกคน เดี๋ยวยิ้มจะเอาผงซุปวางตรงนี้ใครสนใจตัววัตถุดิบของยิ้มนะคะก็เข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะนี่ เข้าไปดูในตะกร้าได้เลย อันนี้คือซอสเย็นตาโฟนะนี่ถามว่ารสชาติเราจะอร่อยได้ยังไงอร่อยได้ด้วยซอสพวกนี้นะคะแล้วก็ยิ้มจะขยายสาขาได้เพราะว่ายิ้มมีสูตรสำเร็จ ตอนนี้ เรารอฟองขึ้นอย่างเดียว สูตรนี้คือผงซุป1ถุงที่ทุกคนเห็นตัวนี้ต่อน้ำ40 ลิตรนะ ที่ร้านยิ้มจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ทุกคน น้องก็จะใส่เนี่ย1ถุง1ถุงใส่ลงไปใส่กระดูกลงไปแล้วเทคนิคการไล่ฟอง